สวัสดีครับ วันนี้ก็หลังจากหัก หลังจากที่เราห่างหายไปหลายสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในรอบสองสัปดาห์นะครับ เป็นคลิปการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอช็อตนะครับ โอ้ยพูดติดๆขัดๆเลย การ์ดจอตัวนี้ก็เป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ อันนี้เรารื้อหมดแล้วนะครับ เพื่อว่ามันจะได้ง่ายแก่การ present งานของเรานะครับ ตอนนี้ก็เรารื้อเกลี้ยงหมดแล้ว โอเค ตัวนี้ที่เราได้ทำการเช็คคร่าวๆนะครับ ก็เป็นอาการการ์ดชิปตัวการ์ดจอช็อตนะครับ อันนี้ที่เราลงรายละเอียดที่เราส่งงานการ์ดจอไปนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้เลย จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ นะครับ โอ้กล้องมองไม่เห็น โอเค หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ สิบเอ็ด จิกนะครับ เราก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าตัวชิปการ์ดจอช็อตนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนชิปเนี่ย เราก็ต้องสั่งชิปตัวนี้มา ซึ่งราคามันเนี่ย มันก็เป็นราคาประมาณ หมื่นสามพัน up อยู่นะครับ สามพัน เท่าไหร่ หรือว่าหมื่นเท่าไหร่ เท่าที่เราเช็คคร่าวๆมารู้สึกมันก็จะประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นะครับ แต่ก็นานละโอเค ที่เราเช็คนะครับ เห็นตัวจุดนี้ไหมครับ ที่มันไม่ไหม้นะครับ เป็นรอยไหม้แดงๆนะครับ เราก็ได้ทำการยกออกมาวัดด้วยอะไรด้วยนะครับ พอเราปลดวงจรนี้ออกเนี่ย มันก็หายช็อตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเช็คกันคร่าวๆก่อนแหมไม่ได้พูดหลายสัปดาห์นะครับ กลายเป็นพูดติดๆขัดๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะมาวัดกันให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันช็อตแบบไหน อันนี้เราก็เทียบกาวนะครับ เป็นการเทียบกาว เห็นไหมครับ อ่า พอเราจิ้มไปในโครงปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวหม้อแปลงช็อตนะครับ โดยปกติแล้วพวกหม้อแปลงแต่ละหม้อแปลงเนี่ยต้องมีมีการลงกาวนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงถ้าจำไม่ผิดตอนที่เราเช็คนะครับ เป็นหม้อแปลงหนึ่งโวลต์นะครับ ซึ่งเป็นไฟเลี้ยงเข้าตัว จี พี จี พี ยู โดยตรงนะครับ ก็คือมาเลี้ยงที่ NVIDIA โดยตรงนะครับ อันนี้ที่เราเช็คเห็นไหมครับ มันช็อตเลย <coughs> เราก็เลยบอกลูกค้านะครับ ว่าถ้าเกิดอยากจะทำการ์ดจอตัวนี้ถ้าให้ชัวร์ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำการยกตัวชิป วี จี เอ วี จี เอ ยกชิป วี จี เอ ออกนะครับ แล้วมาวัดตรงหม้อแปลงนี้อีกทีหนึ่งว่ามันหายกาวหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหายกาวก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าตัวนี้จะเสีย แต่เราก็ยังไม่ได้ทำการยกนะครับ เราคืนลูกค้าไปก่อนนะครับ แต่ลูกค้าก็ไปซื้อเมนบอร์ดที่มีชิปมาแล้วนะครับ แต่เป็นเมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดที่ไหม้นะครับ อันนี้ทีมงานเราก็รีบนะครับ ยกออกไปเลยนะครับ ความจริงมันติดอยู่ในเมนบอร์ดนี้นะครับ อยู่ในเมนบอร์ดนี้เลย แต่ทีมงานเรายกไปแล้ว ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยไปหาซื้อเมนบอร์ดอะไหล่มานะครับ ซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่มันช็อตหรือว่ามันไหม้จนทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ชิปมันน่าจะใช้ได้นะครับ เขาก็ไปซื้อบอร์ดอะไหล่มาอะไรประมาณนี้ ตัวชิปมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ต่อ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องทำการ reball ตัวชิปนี้ก่อนนะครับ เราทำการวางอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะทำการวางหรือว่า reball นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการ อันนี้ยกไปเรียบร้อยนะครับ ทีมงานเรายกเร็วมากเลย เบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการ reball นะครับ คือเราต้องทำการ ยกชิปตัวนี้ออกก่อนนะครับ พอยกมันออกแล้วเราค่อยมาทำการวัด ถ้ามันหายกาวนะครับ เราจะทำการ reball นะครับ ซึ่งทีมงานเรารีบยกนะครับ เราไม่ได้ทำการทำทำตามขั้นตอนนะเขาไปยกเรียบร้อยแล้วก็ตามนั้นเลยแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการยกชิปตัวนี้ออกนะครับ ตัวหลักของเราเนี่ยที่เราวัดที่หม้อแปลงช็อตนะครับ ถ้ายกออกแล้วมันหายช็อตนะครับ เราจะทำการ reball ชิปตัวนั้นมาใส่นะครับ ถ้ามันไม่หายเราก็จะไม่ทำต่อนะครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีรอยไหม้อะไรนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบอร์ดดี ถ้าเป็นบอร์ดอะไหล่มันจะมีรอยไหม้ที่เราให้ดูอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้บอร์ดอะไหล่ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดอะไหล่นะครับ เดี๋ยวจะจำเห็นนะครับ มันจะมีรอยไหม้ โอเค ตัวนี้เขายกออกมาแล้วก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ แต่ยังไม่ reball นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกตัวนี้ออกก่อน แล้วเราทำการวัดหม้อแปลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าหม้อแปลงต้องหายช็อตนะครับ โอเค เราต้องทำวงจรพื้นฐานคือทำงานระบบไฟให้ผ่านก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำงานเรื่องตัว ชิปต่อ เราต้องทำตามขั้นตอนนะครับ โอเค เราก็จะพักคลิปไปก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานไปยกชิปตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดกันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ถอดชิป วี จี เอ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวชิปที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับ ก็ตัวนี้เลยที่ที่ช็อต อ่า เดี๋ยวเราจะมาวัดวงจรที่ของเดิมที่มันช็อตนะครับ ก็คือชุดหม้อแปลงชุดนี้เนาะ ที่เราวัดกันตอนแรกแล้วที่มันลงกาวนะครับ โดยการ โดยการที่เราจะเทียบกาวให้ดูนะครับ โอเค ซูมกล้องขยายออกนิดนึง อ่า มานี้เนาะ โอเค เห็นอยู่นะครับ ก็อันนี้เราก็จะเทียบโครงก่อนนะครับ คืออันนี้โครงกับโครงก็คือกาว อ่า หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ที่เราทำการวัดแล้วมันช็อตนะครับ เราจะมาทำการวัดกัน โอเคนะครับ ก็คือตอนนี้หม้อแปลงชุดนี้ที่เราได้ลงกาวนะครับ ก็หายช็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ ชิปตัวนี้จะเสียนะครับ พอเราวัดแล้วตัวนี้เสียนะครับ เราก็เลยให้ทีมงานไปเอาชิปอีกตัวที่เราได้ทำการถ่ายตั้งแต่แรกไป กำลัง reball อยู่นะครับ reball ชิปเพื่อทำการสลับชิปกันนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นที่แน่นอนว่าชิปตัว NVIDIA ตัวนี้ช็อตแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราปลดวงจรออกแล้วก็หายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าปลดแล้วไม่ออกปลดออกแล้วไม่หายเนี่ยเราต้องมาหาช็อตในบอร์ดนะครับ ซึ่งเราต้องไม่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนช็อตนะครับ โอเค ในเมื่อเราลองขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลองโดยการต่อไฟเข้าไปนะครับ ว่า มันจะมีไฟออกไหมหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันวัดไฟไม่ออกนะครับ เพราะว่ามีวงจรวงกาวอยู่ ตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คกันว่า ไฟมันออกหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นหม้อแปลง จำไม่ได้นะว่าหนึ่งโวลต์หรือห้าโวลต์นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งโวลต์นะครับ ห้าโวลต์มันน่าจะเป็นเซตนี้นะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะเป็นห้าโวลต์ โอเค ก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ก็จำได้ไม่ได้ก็ วัดกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นหม้อแปลงชุดไหนกันแน่ แต่เราไม่รู้ว่าไฟมันจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราได้ทำการถอดชิปออกไปแล้วเรานี่เอาแค่วัดกันเล่นๆแล้วกันนะครับ เพื่อว่าจะได้เคลียร์ไปด้วย โอเค อ๋อ เป็นหม้อแปลง หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ เป็นหม้อแปลง แม่จำไปคนละขั้วเลยนะครับ อ่า แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลง หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ เป็นหม้อแปลง อ่า เราเช็คหม้อแปลงอื่นๆอ่า หม้อแปลง หนึ่งจุดสาม ก็ออกนะครับ โอเคเลย หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ออกนะครับผม สิบสอง โวลต์นะครับ แสดงว่า ห้า โวลต์อยู่นี่นะครับ โอ้โห <laughs> บอร์ดมันใกล้เคียงกับอีกบอร์ดนึงนะครับ คือหม้อแปลง ห้า โวลต์จะอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้มันใกล้เคียงกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออีกเซตหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเซตของตัว จี พี ยู นะครับ ตอนนี้หม้อแปลงทุกหม้อแปลงก็ออกหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะวัดหม้อแปลงของชุด จี พี ยู ก็คือรางนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราวัดหม้อแปลงของชุด จี พี ยู ออกนะครับ มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เราจะวางชิปแล้วติดนะครับ โอเค เราจะทำการวัดกัน โอเคนะครับ ออกหมดนะครับ แสดงว่าวงจรตัวนี้คือน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ไอดีใช้ไม่ได้ตอนแรกก็คือชิปนะครับ คือชิปมันช็อตนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็รอทีมงานเรา rebond ชิปอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อันนี้เป็นชิปที่ช็อตนะครับ ชิปที่ช็อต ชิปใหม่เขากำลัง rebond อยู่นะครับ ซึ่ง ลูกค้าเป็นคนซื้อบอร์ดตัวนี้มานะครับ เป็นบอร์ดอะไรนะครับ ตัวนี้ บอร์ดที่ไหม้นะครับ ตอนนี้ทำการยกไปแล้ว อันนี้ชิปของตัวนี้ ไม่งงเนาะ โอเค ก็โดยรวมแล้วพื้นฐานของบอร์ดตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ ดีเลยดีเลย ที่เหลือก็ลุ้นชิปอย่างเดียวนะครับ ชิปที่เขาซื้อมาเป็นมือสองเนี่ย มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าเขาซื้อบอร์ดมาเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกันนะครับ ว่าลูกค้าซื้อตัวบอร์ดอะไรมาราคาเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะราคาค่อนข้างสูงอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอชิปจากทีมงานเราแล้วกันนะครับกำลังทำการปาดตะกั่วและ rebond อยู่ อ่าครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทำการปาดตะกั่วเพื่อจะทำการ rebond นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาไม่ค่อนข้างใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะ rebond เสร็จ ตีสักชั่วโมงหนึ่งเลยแล้วกัน เร็วสุดก็ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะปาดพื้นผิวของตัวชิปนะครับ เพื่อจะทำการ rebond ตะกั่วโดยใช้เพจก็เพจก็ประมาณนี้นะครับ เพจก็คือประมาณนี้ใช่เพจนี้ไหมน่าจะใช่อยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เพจนี้โอเค แต่เพจถ้าใครไม่เคยเห็นก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทำการ rebond แต่ไม่ใช่เพจนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะให้ ทีมงานของเราก็ทำการ rebond ปาดตะกั่วเลยไปก่อนนะครับ ขั้นตอนจะ น่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมง เราจะไม่ได้ทำการถ่ายนะครับ ส่วนตัวเรานี่ก็ จะไปทำงานอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็ให้ทีมงานทำกันต่อไป โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้พี่เขาทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เราค่อยมาทำการวางและมาทำการเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ชิปมันใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวรออีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่อยมาถ่ายต่อ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชิปตัว วี จี เอ เสร็จแล้วนะครับ rebond เสร็จแล้วก็มาทำการวางเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการวางนี่คือเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนวางชิปบนเครื่องยกชิปทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นชิปที่ rebond เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดไฟกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าจุดที่มันยังช็อตเนี่ยมันหายช็อตหรือยังนะครับ ซึ่งจากที่เราถ่ายคลิปให้ดูเนาะมันก็หายช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมา confirm อีกทีนึงนะครับ ว่าถ้ามันมีชิปตัวใหม่เนี่ย มันยังจะช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือไม่ช็อตแล้วนะครับ น่าจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะทำการ test นะครับ ผมว่า การ์ดจอของเราเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าให้ดีนะครับเราวัดภาพรวมนะครับ วัดของตัวชุดแรมนะครับ ว่าแรมมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ มีปัญหานี่คือว่าเราจะเทียบนะครับว่าตัวแรมมันช็อตกับแรมไม่ช็อตนะครับแรมปลอดภัยดีโอเคแล้วจุดที่มันน่าจะกังวลก็มีอยู่สองจุดนะครับเพราะบางครั้งเราทำตัวชิป วี จี เอ เนี่ยแรมมันชอบช็อตตามนะครับตัวชิปแรมนะครับแต่การ์ดจอตัวนี้ที่เราเคยเช็คคร่าวๆให้ดูนะครับมันก็คือ เสียที่ตัวชิปที่เราโน้ตไว้ที่เราให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าอันนี้เราก็แจ้งลูกค้าไปว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าชิป จี พี หนึ่งศูนย์สอง สามห้าศูนย์ เค หนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยมันน่าจะเสียนะครับ ลูกค้านี่ก็เก่งเนาะไปหาซื้อเมนบอร์ดมาได้นะไปหาซื้อเมนบอร์ดที่เป็นบอร์ดอะไรมานะครับ ก็คือได้มาบอร์ดตัวนี้ อันนี้ชิปตัวเดิมเราจะไม่ทำการวางคืนนะครับ เพราะว่าชิปมันช็อตไปแล้วไม่มีความจำเป็นต้องวางคืนนะครับ ก็ เป็นแบบนี้ไปเลยเวลาคืนก็คืนตามสภาพนี้ไปเลยแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test กันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันติดหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราจะ มาลองใส่แล้วก็ test ดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการ test กันเลยนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้เราลอง test คร่าวๆก่อนนะครับ ว่า การ์ดจอตัวนี้มันติดหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายดูเราก็ขอลองก่อน โอเค เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ไม่เห็นมีภาพเลยนะครับ ภาพไม่ออก โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลอง เช็คสายใหม่ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาถ่ายคลิปต่อนะครับ ผมได้ทำการ test ไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็คือมันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้งานได้ครับ มันมีภาพออกนะครับ แต่ตอนนี้ภาพไม่ออก เราขอดูก่อน ว่ามันติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ โอ้ที่มันไม่ออกไม่ใช่อะไรนะครับ เราขาตั้งกล้องไปโดนสวิตช์ power ดับพอดีนะครับ แม่มันแม่นจริงๆเลย โอเค ขออีกทีนึงครับ กี้เราไปโดนขาตั้งกล้องไปโดนสวิตช์พอดีเลยนะครับ โอเค เปิดติดนะครับ เดี๋ยวเราจะสลับกล้องไปเพื่อให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้แล้ว อ่า ตะกี้ที่เราบอกนะครับ ก็คือขาตั้งกล้องนะครับ อันเนี้ยขาตั้งกล้องนะครับ มันไปโดนสวิตช์ power พอดีเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวตัวจอเนี่ยดับไป โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิด test กันให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ที่เราเห็นแล้วนะครับ แต่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น โอเค เห็นไหมครับ ติดเรียบร้อย <laughs> เปิดติดนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราปิดไปก่อน เดี๋ยวเราจะทำการประกอบ test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ บางครั้งบางการ์ดเนี่ยมันมันเปิดติดนะครับ บางครั้ง detect driver หรือว่า detect ตัว driver เนี่ยมันจะ blue screen หรือว่าภาพลายนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปทำการประกอบแล้วจะทำการ test กันให้ดูอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็อันนี้เราได้ปิดเบอร์โทรเจ้าของการ์ดไว้นะครับ เผื่อว่าเจ้าของการ์ดเขา ไม่ต้องการให้ใครเห็นนะครับ แต่ชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ชื่อมันซ้ำๆกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อเข้ากับตัวจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ามันยังสามารถใช้ งานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้พัดลมยังไม่มีการหมุนนะครับ หรือว่าพัดลมมันเสียด้วยหรือเปล่าเราก็ ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าดูจากรอยเดิมเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า มันมีรอยบัดกรีตรงสายพัดลมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเช็คพัดลมกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดู status ต่างๆครับ รอมัน detect driver ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ เราก็จะมาทำการสรุปกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าชิปตัวนี้มันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าชิปตัวนี้มันใช้งานได้หรือเปล่าครับ แต่เท่าที่รู้เนี่ยคือตอนนี้มันติดแล้วล่ะ แต่อยู่ที่ว่า มันจะปิด job โดยสวยๆได้หรือเปล่าครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ เดี๋ยวเราก็รอให้มัน detect driver ให้ครบก่อนนะครับ เราก็จะมาทำการ ต่อแล้วก็ถ่ายกันดูอีกครั้งหนึ่งว่างานมันจบเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเรารออ่ะตอนนี้มันกำลังสลับจอแล้วนะครับ โอเค น่าจะเห็น driver ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อจอให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อจอกันเลย แล้วเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม โอ บี เอส ต่อเข้ากับตัวคอมของเรานะครับ เพื่อว่าเราจะได้ดูรายละเอียดว่ามันครบถ้วนหรือเปล่านะครับ โอเค เราขอสลับไปทาง โอ บี เอส ก่อนแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ลิงก์เข้ามาใน โอ บี เอส นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรือว่าชัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการเปิดเช็ครายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ามันเห็นรายละเอียดครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า โอเค ก็รายละเอียดก็น่าจะเห็นครบนะครับ เป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ Memory Size ก็ สิบเอ็ด จิกนะครับ ก็ สิบเอ็ด ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ ส่วน จี พี ยู clock อะไรคือเห็นครบนะครับ คือ Data ต่างๆนี่ก็คือเห็นครบถ้วนทุกอย่างนะครับ โอเค ในเมื่อเห็นครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง เดี๋ยวผมขอเช็คพัดลมก่อนนะครับ ว่าเหมือนพัดลมมันไม่หมุนนะครับ โอเค ก็ ตัวนี้เท่าที่เช็คเบื้องต้นนะครับ พัดลมของเขาไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการเช็คพัดลมกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าพัดลมมันไม่หมุนเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะว่าสายไม่แน่นหรือว่าสายขาด อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง run FurMark ก่อนนะครับ ถ้ามัน run FurMark ผ่านเราก็จะได้ปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เพราะว่า ตัวพัดลมจากดูที่การ์ดมันไม่หมุนนะครับ หรือว่า temp มันไม่ถึงก็เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันนะครับ ว่า temp มันจะ run เขาเรียกว่า temp มันจะขึ้นปี๊ดไหมครับ ตอนนี้ถ้าดูเปอร์เซ็นต์มันเนี่ยที่ดูจากมุมเนี่ยมัน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวพัดลมที่หน้างานเนี่ย ไม่มีหมุนเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาทำการเช็คพัดลมกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าพัดลมมันเสียหรือว่าชุด control มันเสียนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบได้นะครับ แต่ตอนนี้ตัวการ์ดก็น่าจะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ตัวพัดลมก็ยังไม่หมุนครับ แต่ตัวเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ตัว ตัวอุณหภูมิยังอยู่ หกสิบสอง อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า มันสักขอสัก เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิน เจ็ดสิบ แล้วยังไม่หมุนนี่ก็แสดงว่ามีปัญหาที่พัดลมแล้วนะครับ ก็เท่าที่ดูก็น่าจะมีปัญหานะครับ โอเค ก็คลิปนี้เป็นการเปลี่ยนชิปที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ลูกค้าไปได้ชิปดีมานะครับ โอเค ก็ถือว่าส่วนตัวชิปเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันค่อนข้างขึ้นสูงมากครับ เรา ก็ไม่รันต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับตัวชิปนะครับ เพราะว่ามันระบายความร้อนไม่ทัน โอเค ก็ รวมๆแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เราไม่ได้ดู จี พี ยู clock ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูอีกครั้งแล้วกันนะครับว่า จี พี ยู clock มันก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อย แสดงว่าตัว จี พี ยู Megahertz อะไรเนี่ย เมกะเฮิรตซ์หรือเมกะเฮิรตซ์ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มันใช้ได้นะครับ ปกติมันจะมีการ์ดจอบางตัวนะครับ ที่มันจะตันอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์หรือเมกะเฮิรตซ์นี่แหละครับ ก็คือแต่ตัวนี้ไม่ตันนะครับ แสดงว่าการ์ดจอตัวนี้ใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปการ์ดเดี๋ยวส่วนพัดลมเนี่ยผมค่อยไปทำการ recheck กันอีกครั้งนึงนะครับ ส่วนส่วนการ์ดจอตัวนี้เราก็ขอทำการปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการ พวกที่ทางร้านตีว่าชิปเสียไปนะครับ เอาเดี๋ยวเราขอสรุปประเด็นนะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอของลูกค้าที่เคยเอามาส่งกับเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็ประเมินว่าชิปเสียนะครับ ให้เขาไปหาซื้อตัวชิปมานะครับ ลูกค้าก็เลยไปหาจากบอร์ดอะไรมานะครับ บอกพวกบอร์ดไม่นะครับ ที่ทำที่เขาเรียกว่าไปต่อไม่ได้นะครับ แต่เสร็จแต่ตัวชิปเขาไปต่อได้นะครับ ก็ ก็ถือว่าเขาโชคดีมากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เราไม่ทราบราคานะครับ เพราะว่าที่ร้านคิดแต่ค่าแรงค่าเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้คิดค่าอะไรอื่นเลยนะครับ ก็ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องพัดลมไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการเรื่องพัดลมกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรพัดลมถึงไม่หมุนนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันอีกครั้งนึง แต่ตอนนี้ตัวการ์ดของเขาเนี่ยก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ สามารถใช้งานได้ ส่วนเดี๋ยวรอพัดลมหมุนนะครับ เราค่อยมาทำการเช็คหนักๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกที่ตัวชิปการ์ดจอเสียนะครับ เอาไว้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อชิปใหม่เปลี่ยนหรือว่าหาจากชิปมือสองแล้วกันนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ